ในวันนี้รัฐบาลไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านสตรีและเศรษฐกิจ ส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ เสริมพลังสตรีร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในรูปแบบไฮบริด ณ ศูนย์การค้าไอคอนสยามกรุงเทพมหานคร ซึ่งหลังจากวันนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรี นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างแถลงการณ์การประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านสตรีและเศรษฐกิจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่างแถลงการณ์ประธานการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านสตรีและเศรษฐกิจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอ
ในการประชุมนี้จะมีการลงนามในเอกสารสองฉบับด้วยกันนะคะ ซึ่งในสองฉบับนี้ก็จะครอบคลุมในประเด็นหลักๆ คือผลักดันความเสมอภาคระหว่างเพศ การเสริมพลังสตรีในระบบเศรษฐกิจให้มีความครอบคลุมและยั่งยืน มุ่งมั่นในการป้องกันและขจัดความรุนแรงทางเพศในทุกรูปแบบ รวมถึงเสริมพลังสตรีในการทำเศรษฐกิจภายใต้กรอบ บี ซี จี
ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบรับรองเอกสารชุดเครื่องมือการกำหนดนโยบายและแนวทางปฏิบัติในการส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการสตรีวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อยหรือ เอ็ม เอส เอ็ม อี ในระดับชาติที่จะมีการรับรองเอกสารดังกล่าวระหว่างการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดภูเก็ตอีกด้วยจะเห็นได้ว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากในการขับเคลื่อนการประชุมเอเปกในหลากหลายหัวข้อ เพราะเชื่อว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญของประเทศไทยและคนไทยทุกคนในการแสดงศักยภาพและความพร้อมหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งในเวทีการแข่งขันโอกาสและความสำเร็จเป็นของผู้ที่เตรียมพร้อมเสมอ คณิษฐาลือสัตว์ รายงาน